เทคนิคเพิ่มยอดวิวจากหลักสิบเป็นหลักแสน หรืออาจพุ่งถึงเป็นหลักล้านก็ได้ ตอนนี้ TikTok กำลังดันเทคนิคนี้ด้วย วันนี้ครูฝนจะมาบอกวิธีให้ นั่นก็คือการที่เราจะลงคลิปวิดีโอลงในสตอรี่นั่นเอง TikTok จะนำส่งวิดีโอเราไปให้คนมากมาย ไม่ใช่แค่เพื่อนเท่านั้น สำหรับใครที่อยากได้ยอดวิวสูงๆ หรืออยากตีไข่แตกนะคะ ฟีเจอร์นี้ TikTok กำลังดันรีบไปทำกันด่วนๆ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ฝากกดใจเม้นแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูฝนด้วยนะคะ
ให้เราไปที่หน้า TikTok หลักของเราได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นให้เราไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการที่จะโพสต์ลงสตอรี่ ต้องการที่จะโพสต์คลิปไหนจิ้มไปเลยค่ะ วิธีการง่ายๆค่ะ คือแค่เรากดค้างไว้ที่คลิปวิดีโอนั้น แล้วจะมีคำว่าเพิ่มไปยังสตอรี่ขึ้นมานะคะ แล้วให้เพื่อนๆกดไปที่เพิ่มไปยังสตอรี่ได้เลยค่ะ แล้วคลิปนี้ก็จะไปอยู่ในสตอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย่อขยายคลิปวิดีโอตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็กดเพิ่มไปยังสตอรี่ได้เลย ตอนนี้เราก็ได้คลิปวิดีโอสตอรี่ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเราไปลองลงมือทำเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องครูฝนไว้ด้วยนะคะ